ขอจะเว่าอันนี้ก็แบบนี้ ขออนุญาตเด้อท่านผู้ชม
ว่าหยังบ่เนาะ
ก็เรื่องน้องมะนาตาน้องมะนาต่อแล้วลูกข่อยมันตาเคขนาดนั้นเลยบอก มันขี้เล่แบบสำหรับสายตาสุมเจ้าขนาดนั้นเลยบอก อันนี้ก็ขอโทษขออภัยทุกคนเนาะ เข้าใจอยู่ทุกคนแนะนำเข้าใจเบิด แต่ถ้าเกิดมีการผ่าตัดขึ้นมาแล้วข่อยบ่ต้องการสุมเจ้าเข้าใจบ่ เขาบ่อยากให้ลูกข่อยเจ็บข่อยปวด เจ้าเข้าใจบ่
แบบเขาใหญ่ก่อน
หมอเขาอาจจะรักษาได้เหมือนพวกคุณพูด รักษาได้ แต่ถ้าเกิดมีการผ่าตัดลูกตาเขาหรือผ่าตัดอะไรสักอย่างในตาเขาฉันก็ไม่ยอม เข้าใจไหมฉันไม่ต้องการให้ลูกฉันเจ็บปวด
เขาก็ไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น
อืม เพราะว่าน้องมานาก็ไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้นตาเขาน่ะนะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ย่อลูกอันนี้ค่ะว่าตามความเป็นจริง ไม่ใช่อันบางคนก็คอมเมนต์ว่าเออพอเขาโตมาเดี๋ยวก็เสียบุคลิกเขานู่นนี่นั่น มันไม่ได้ขนาดนั้นลูกข่อยนั่นพี่น้อง อืม
มันก็เป็นบางครั้ง
เออ
นั่นนั่งแงน แงนเดียวมงคลมันเดียว
อันนี้พากันมาเว้าให้ข่อยว่า ทั้งหมดก็ต้องเปิดใจข่อยเปิดใจข่อยเปิดใจเบิร์ดข่อยรับฟังเบิร์ดทุกคอมเมนต์